เรามาร่วมกิจกรรมเซิร์ฟเด็กบีชปาร์ตี้นะครับผมที่หัวหินนะครับก็วันนี้เขาเป็นกิจกรรมที่ชายหาดเพราะว่าเหมือนกับมาส่งท้ายฤดูการโต้ขึ้นแล้วก็ชวนเพื่อนๆที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์บีชไลฟ์สไตล์นะครับชื่นชอบทะเลก็มารวมตัวกันเสน่ห์ของการเล่นเซิร์ฟเนี่ยผมชอบวินาทีที่เหมือนกับตอนที่เราได้ยืนอยู่บนกระดานโต้ขึ้นแล้วก็ได้มีลมสัมผัสหน้าได้มีความเร็วเป็นช่วงโมเมนต์ที่ อธิบายความรู้สึกได้ยากมากๆเลยว่ามัน,มนรู้สึกยังไงปกติเวลาที่ไปโตขึ้นต่างๆใช่ไหมครับเราก็ขับรถค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างทริปลาร์สก็ผมใช้เป็นบอ h ช c คา e เ n นครับผมซึ่งให้ให้ความสนุกในการขับขี่นะครับสมรรถนะของเขาเนี่ยโหเจง๋งมากๆรวมไปถึงด้วยไซส์ของรถนะครับสามารถอัปดานโตขึ้นใส่เข้าไปแล้วก็สามารถลุยไปได้ทุกที่ครับผมเป็นอะไรที่สนุกมากๆครับ ก็ในประเทศไทยนะครับผมมีสถานที่ที่สามารถโต้ขึ้นเนี่ยได้เยอะมากนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยก็จะมีทั้งระยองจันทบุรีแล้วก็ที่หัวหินแต่ว่าถ้าลงไปทางภาคใต้เนี่ยโหที่ภูเก็ตที่เขาหลักพังงาที่สงขาก็ยังมีสถานที่อีกมากมายที่เราสามารถไปแต่ละที่เพื่อไปลองโต้ขึ้นที่ต่างๆกันแต่ละที่ก็จะมีมีเสน่ห์มีความใหญ่เล็กของคลื่นสลับกันไปครับผมก็ต้องไปลองดูครับ วันนี้เรามาที่งานเซิร์ฟนะ,ะพารา贝尔เซิร์ฟขับค่ะก็วันนี้ก็ขับไทคานเทอร์โบครอสทัวริสมมาจากกรุงเทพเลยคือที่ชอบเพราะว่ามันนั่งแล้วมันรู้สึกคือเอาแบบเซลลิ่งตอนที่เข้าไปในห้องโดยสารก่อนนะคือมันโล่งแล้วมันโปร่งแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายจะทําอะไรก็คล่องตัวแล้วก็ความเป็นผู้หญิงอะของเยอะมันก็จะแบบแต่ว่ามันเยอะขนาดไหนมันก็ยังมีที่เหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยชอบแล้วก็ ฟีลลิ่งตอนขับคือมันนุ่มมันแบบนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยก่อนถนนอะไรเงี้ยแล้วอัตราเร่งคือแบบเลิศมากคือจริงๆกีฬานี้อ่ะจะเป็นกีฬาที่ เขาเรียกว่าทดสอบความอดทนของแต่ละคนของตัวเองด้วยเลยมันต้องมันมันต้องกัดฟันเอาชนะตัวเองให้ได้ไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสาหรับมีน่นะมี่มองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันชาร์เลนจ์ตัวเองอะ่ะหลายๆคนก็จะแบบอุ้ยเคยมาลองแล้วแบบเฮ้ยมันเล่นไม่ได้สักทีเราก็ไปไรเงนะี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าแบบเราสามารถก้าวผ่านขีดจํากัดลิมิตของเราได้แล้วมันจะไปได้แบบได้ดีไรเงนะี้ยก็ก็เป็นกีฬาที่ท้าทายค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็แบบ ที่เล่นกีฬานี้ก็คือสู้สู้แล้วก็ผ่านจุดจุดแบบบิกกนเนอร์มาก่อนอีกอย่างหนึ่งไปดูคลิปแบบพวกโปรเซิร์ฟเฟอร์อะไรเงี้ยที่เขาแบบเล่นแล้วสวยอะ่ะมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจให้แบบ ฉันอยากเป็นแบบนี้เพราะอย่างของมีมีก็จะดูของของต่างชาติที่แบบเป็นผู้หญิงที่อะไรอย่างเงี้ยแบบหุยทำมันทาแล้วมันสวยจังเลยบวกกับองค์ประกอบสถานที่ที่เราสามารถเปลี่ยนที่เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็สเสน่ห์อีกอย่างหนึง่งมีรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้วันนี้จะเล่นได้หรือไม่ได้มันก็คือเราไม่สามารถรู้ได้นะแต่มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่ตลอดเวลา